แล้ว เรื่องราวทั้งหมดโกบอยก็ ให้พี่จัดการให้ตามนี้นะเดี๋ยวถ้าไม่ใช่ตำรวจก็เจอหนัก ถ้าเป็นตำรวจก็ออกแลกการถ้าทำตัวอย่างนี้เดี๋ยวมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงแจ้งความเดี๋ยวถามเจ้าที่เอาให้มีการทำร้ายร่างกายนะ ไม่เขาอ้างอ่ะพี่ฟังในที่ว่าเขาอ้างว่าเขาตอนเข้าจับกุมเนี่ยมันก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากแต่เราบอก เราพูดกับพี่ว่าไปถึงที่ทำงานแล้วมีการทดสอบใช่ป่ะ
ตรงซิมเนี่ยครับ
มันเขียนเขียนป้ายเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาบอกผมว่าซิม
ใครเป็นคนพูด
คนที่ขับมาบอกว่าเดี๋ยวเองไปคุยกับพี่ซิมหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ไปคุยสองสอนอนี้เลย ใช่ข้างสอนอตรง
ที่กองกับการเลยนะ
ผมไม่ทราบว่าแต่ผมไปถึง ซิมหนึ่ง
ตรงเลยตรงนี้ไปหน่อยป่ะ
ใช่ครับเลยติดกับสอนอเลย
เราจำชื่อจำหน้าอะไรได้ไหมวะ
จำหน้าได้ทุกคนครับแต่จำชื่อไม่ไม่ไม่ได้มีคนหนึ่งว่าชื่อรถที่ผมจำได้
อ๋อ
ชื่อรถ
แล้วตรงนั้นคือเราไม่
แล้วก็ผมก็ได้ยินเขาเรียกกันว่าโอ๊ตเลย ผมก็ไม่ที่เหลือผมก็ไม่รู้จัก
หลังจากนั้นพอเขาได้ตังค์ไปแล้วได้ตังค์ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ได้ตังค์ไปห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นแล้วก็ปล่อยตัวเรามา
แต่เขาก็คืนกระท่อมผมมาสามโล
แล้วก็ปล่อยตัวเรามา
แล้วก็ไปไปส่งผมที่รถที่ผมที่ที่โดนทีแรกครับไปส่งผมแล้วก็ปล่อยผมกลับ
วันนี้เราจะมาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาอะไรครับ
คือเขา ขู่ทำร้ายร่างทำร้ายร่างกายผมแล้วก็ พาผมไปกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็กรรโชกทรัพย์ผม
แต่เราก็มีส่วนผิดในการที่เรามา
ใช่ครับผมก็ยอมรับเรื่องของกระท่อม
เราพร้อมที่จะดำเนินคดีถูกดำเนินคดีในข้อหานี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้เราไปตรวจร่างกายอะไรมาเรียบร้อย
ก็ยังเลยครับก็ มาแจ้งความก่อนแล้วค่อยไป
ชุดนี้เราเคยได้ยินมาว่าเขาเคยเขาเคยไป
เขาก็ทำแบบนี้เป็นเหมือนเป็น ประจำเลยครับเพราะเขาชวนผมอยู่ว่าให้ผมว่าไปผมรู้จักคนเยอะให้ผมไปเลยเขาได้ยังไงแต่มาแบ่งกัน
ใครเป็นคนชวน
คนตำรวจในจุดนั้นนะ
ชวนชวนเมื่อไหร่
ก็ชวนตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ
ชุดนี้เลยเหรอ
จนใช่ครับยันเช้าเขาก็โทรมาหาผมบอกว่าเออเองอย่าลืมพี่นะเออเองอย่าลืมพี่นะอย่างเงี้ย
เหมือนพยายามจะให้หางานต่อต่อไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาแล้วเขาจะแบ่งส่วนต่างแบ่งกันนะสมมติ ได้กระท่อมสิบโลก็แบ่งกันเงินอะไรเขาก็คุยกัน
คือเจตนาไม่ได้จับไปต่องานเพื่อจะตีเงินอย่างเดียว
ใช่ครับเอาเงินอย่างเดียวเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
มีบาดแผล
มาแบ่งกระท่อมผมเองสองโลสามโลสี่โล เขาแบ่งกัน ใช่ครับผมก็ยอมรับว่ามีเรื่องกระท่อมเข้ามาประมาณนั้น
เราขายกระท่อมจริง
ก็ขายจริงครับ
แล้วหลังจากที่เขามีการให้เราเรียกเงินเราเราจ่ายเงินเขาเราอะไรยังไงบ้าง
ก็เขาอ่ะเอาโทรศัพท์ผมอ่ะ ให้ผมกดขึ้นมากดเคแบงค์นะครับ กดเงิน โอนแม่เขาเขาบอกเลขบัญชีมา ผมว่าผมไม่กล้าเขาจับโทรศัพท์ผมเพราะกลัวเขาจะโอนเกินเลยครับ
เออ
ผมเลยโอนให้เขาสามหมื่นแล้วบอกว่า
เออ
ผมก็เหลืออยู่ในนั้นแต่เขาบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาเงินสดกับพี่มาแล้วกันเขาก็เลยโทรไปหาพี่ชายผมบอกให้เอาเงินสดมาที่แยกคลองตัน เอาเขาก็เลยขับไปเอาแยกคลองตัน
อืม
สองหมื่นบาท เป็นห้าหมื่นรวม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยตัว
หลังจากนั้นเขาก็ตั้งคุยกับผมว่าจะพาผมอะ ไปต่องานแบบที่ทำหมดเนี่ย เอาผมแล้วผมก็จะได้เงินของผมคืนมั่งนิดหน่อยเนี่ยเขาบอกผมอย่างเงี้ย เอา แล้วก
แล้วเขาปล่อยเราตอนไห็น
พาผมไปเนี่ยเนี่ยตรงสืบหนึ่งครับ
อ๋อ
ใครพามาที่สืบหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้จักชื่อเขาเหมือนกันเขาก็พาผมตอนรถเขาก็คุยกับผมมาเรื่อยๆนะ
อ่า พามาที่สืบหนึ่งเจอใครบ้างครับพอมาสืบหนึ่งครับ
เจอก็เจอตำรวจนั่งกินเหล้าอยู่หน้าผมเลยเขานั่งคุย เขานั่งคุยกัน
เรายืนยันว่าเป็นที่สืบหนึ่งตรงนี้นะ
ใช่ครับใช่ผมเข้ามาเนี่ยตรงนี้ตอนที่ผมเข้ามาเขา
อ่ะแล้วพอมาที่สืบหนึ่งแล้วยังไงต่อ
เขาก็บอกว่าให้ผมมาต่องานให้เดี๋ยวเขาก็นัดผมวันเนี้ย ว่าเออพรุ่งนี้ก็มาแล้วกันจะได้ค่าขนมค่าอะไรคืน
อ่า
โอเคครับแต่ผมก็รับปากว่าจะมาแต่ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ
ตอนที่มาที่สืบหนึ่งเนี่ยคืออยู่แค่ข้างล่างในรถหรือขึ้นไปข้างบนตึกเลย
นั่งนั่งใต้ตึกครับเขาก็นั่งกินเหล้ากันมีผู้หญิงมีอะไรอยู่ใต้ตึกก็นั่งกินเหล้าเขานั่งกินเหล้ากัน
ล่างด้วยเหรอ
ข้างล่างไม่มีครับเพราะข้างบนเสียงดัง
อ่า
ผมก็พูดทีผมต้องคอยตะโกนเอง
อ๋อ
เพราะข้างบนเสียงดัง
แล้ว เรานั่งอยู่นานไหมครับ
ก็ประมาณห้านาที
ประมาณสิบห้านาทีไม่ใช่วนนะ
ใช่ ไม่ได้วนนั่งคุย
ในตอนนั้นน่ะเราเรารู้จักที่นี่
ผมรู้ ผมครับพี่ผมครับ
เขาบอกเขาข้างล่างใช่ครับก็ผมมาเมื่อวาน
ใช่ อ่าโดยปกติเราเป็นคนแถวนี้
ใช่ผมบ้านอยู่ผมก็ขับผ่านครับ
เรารู้จักสื่อหนึ่งอยู่แล้ว
รู้ครับรู้ก็ขับผ่านตลอด
เดี๋ยวก็บอกบอกพี่ตำรวจเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อยากอยากได้ก๊อกเดียวเลยครับเพราะว่า
เอาทีเดียวให้จบเลย
เพราะดูดูเหมือนแล้วน่าน่าจะไม่ใช่
ไม่อยากให้เป็นดีกว่า
พวกนี้ไม่อยู่
ผมต่อตาหน้าสื่อนะโอเคอ่ะไปพักก่อน จบเอาไล่ต่อต้อง
อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตัด อาร์ ที เอ แล้วก็เลาะ
ของที่นี่เลย
ใช่ข้างล่าง
ข้างล่างนี่เลยเหรอ
กับกับคนที่กินเหล้าเนี่ยเราห่างกันสักกี่เมตรได้พอจะ
ใช่
มอง
ใช่
นั่งอยู่โต๊ะกินข้าว
เรากินข้าว เหรออ้าวแล้วคนคนที่คนที่นั่งนั่งดื่มอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงสนทนาของเรา
โกบอยนั่นนี่ด้วยเหรอ
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
อ่ะโอเคคุยไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวการถามไปพอหลังจากนี้พอนี่ติดต่อบอกอยากไปกระท่อมเอามันสั่งมาเท่าไหร่ สั่งมาเท่าไหร่
สั่งสิบครับแต่ผมสั่งสิบโลแต่ผมมีแค่หกโล
ฮะ สิบโลเหรอ เออมีแค่หกเออแล้วไงแล้วก็นัดส่งไง
เขาก็บอกให้ผมมา
มาที่ไหนทางเดียวใช่ไหมแล้วยักซ้ายนี่ไปหรอ
วนมาแค่ผมไม่ได้กลาง
อ่ะเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนต้องเขียน
ที่พา
เออ
ที่พาเราพาวนมานี่เลย
เออ
วนวนตัดมาตรงนี้
เออวนตัดมาอ่า
จอด จอดตรงทางด่วนจอดตรง
ทางด่วน
ป้อมตำรวจ
ป้อมตำรวจมันตรงนี้คือเกาะกลางถนนนะ
ครับผม
ตรงต้นนี้อันนี้คือทางขึ้น
ใช่
ทางด่วนตรงตรงไหนชี้เนี่ยพี่จะได้รู้ว่าจุดตรงไหน
ข้างๆข้างข้างเลยข้างข้างทางทางขึ้นเลย
ตรงนี้แถวนี้เหรอ
ครับผม
ถ้าคือถ้าเกิดเราหันเข้าทางขึ้นอยู่ทางขวามือใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค จุดนี้คือจุดที่พามา
ใช่
ก็คือมีการมามาจอดตรงนี้มากุญแจเอาเอาการมือให้เรียบร้อย
แล้วก็ ไม่เคย
อืม อ่าโอเค ห้องกับสามสี่คันนี้เปล่า
คือมามานั่งแบบตรงนี้มานั่งตรงนี้พวกพี่เขาอยู่
คือคืออย่างนี้เอาทีละประเด็นเนี่ยก็คือเนี่ยมันจะมาสวมรอยอ่ะที่พี่งงความหมายคือพี่กำลังถามว่าอีกสามสี่คันเนี่ยที่ไปจับเราอ่ะ
ตอนตอนจับอะ ครับผม
มีพวกนี้ไหม
ไม่มีครับที่ไปจับผมไม่มีพวกนี้เลย
อ่าไม่มีอ่าตัดตัดประเด็นนะก็คือไม่ได้ทำนะ
ใช่พวกนี้ไม่อยู่ครับพวกนี้ไม่อยู่ครับ
อ่ะผมต่อตาหน้าสื่อสื่อนะโอเคอ่ะไปพักก่อน จบเอาไล่ต่อก็
อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตัด อาร์ ที เอ บ้านนู่นหรือโรงแรม
โอเค
ไม่โรงแรมอะไร
โรงแรม
เนี่ยโรงแรมเป็นโรงแรม
เป็นบ้าน
เอส ซี บี ไหม แต่ผู้ผู้เสียหายอ้างว่าอ้างว่าอ่าเขาเป็นคนพิมพ์โอนเองโดยที่
อืม อืม
อ่า คนที่บังคับเขาอะ
นั้นน่ะแต่นี้ในส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับนะว่าที่เราเราบอกว่าเรา มีการค้ากระท่อมอะไรเงี้ยก็ต้องว่าไป
ครับ
ส่วนตรงนั้นนะนะแต่นี้ก็คือต้องหาหลักฐานมีปัญหาเราก็ว่าตามนั้นอันดับแรก
รับ
เอ่อติดต่อกับสายอ่ะ เมื่อตอนไหนเวลาเท่าไหร่ยังไง
เมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวอย่าเทปนะอยากคุยกัน แล้วติดต่อนี่ใช้ใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรไงมีเบอร์โทรศัพท์ที่ไหน
มีครับแต่เขาไม่ได้ใช้
โทรศัพท์ที่คือไหน ที่อ่าให้ดูด้วยว่าเบอร์สายมีเบอร์อะไร
ไม่ไม่ได้ดูเลย
ดูให้
วงสอง
ตรงไหนตรงจุดไหนจุดที่นับอะนับว่าทำอะไร
แต่ทางรถไฟยมราชครับ
ทางรถไฟยมราช
ใช่ทางลงทางด่วน
ทางลงทางด่วน แล้วอะไรต่อ จับ ตรงไหนอืมอ่ะแล้วไงต่อไอตอนที่จับสภาพที่เห็นเนี่ยเล่าให้พี่ฟังดิ
ก็เห็นก็มีพวกใครมันมารุมประมาณสามทุ่มได้อยู่สามทุ่ม
เออ ประมาณประมาณประมาณฮะ
ทางลงครับทางลง
ทางลงทางด่วน
ยมราชครับ
ทางลงเยาวราช
ลงมาซ้ายมือเลยลงมา
ลงจากขาเข้าว่ะ
ลง
ลงมาทางนี้ป่ะ
ทางลงเลยครับ
ก็นั่นดิมันลงมาทางขาเข้าป่ะอ๋อทางลงก็คือตรงลงมาเจอทางรถไฟเลยใช่ไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เออ
ครับผม
โทรไปตั้งนานเลยฮะติดสาย เอามันเป็นอย่างนี้ไอ้เฟิร์สเองไปเจอพี่ตรงไหนวะเนี่ย
เขาบอกไม่ให้ผมออกไปครับ
เอาแล้วทำยังไง
เขาบอกถ้าเกิด
จะออกก็ไปเจอกับพี่เองก็ไปเจอกับพี่พี่เก่าก็ได้
เขา เขาบอกว่าไม่ต้องออกไปครับเขาบอกอันตรายเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอาไงให้โอนมา
อ๋อไม่ใช่อันตรายหรอกอีกเจ๊เจ๊งั้นโอนงั้นให้เองไปแล้วกัน งั้นเดี๋ยวพี่ให้เองไปแล้วกันแต่มันเป็นอย่างนี้
อ่า
เองฟังพี่ดีเพราะว่าไอ้ตัวสายมันก็เอายอดเข้าไปแล้วทีนี้เขาตีมาเนี่ยไอ้ตัวที่ขาดเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปตามให้เอง จบไหม
อืมครับ
เดี๋ยวพี่รับปากกับเองไว้เพราะเองกับพี่ไม่มีปัญหากันอยู่แล้ว
ได้ครับแล้วอย่างนี้
ทีนี้จะติดต่อเองไง
เนี่ยก็โทรมาเบอร์ผมเลยเนี่ย
ไอ้เกียรติแล้วกูโทรไลน์ไปมันก็ไม่รับสายค่ะ
โทรหาพี่เฮงเหรอพี่เฮงอาบน้ำอยู่ครับ
เออ เออ
และแล้วแล้วอย่างนี้คือผมได้ยอดคือเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้มึงรับยอดไอ้ทางนั้นเขาทางชุดจับไอ้ไม่รวมสายเขาตัดไปเขาตัดมา ร่วมสี่หมื่นมั้งร่วมสี่หมื่นนะเขารวมมา
อ๋อ
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวพี่คุยกับเองเองแล้วเดี๋ยวพี่ตามเองให้
โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับไปคุยกับพี่เฮงเดี๋ยวผมโทรไปแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวกูไปเจอหน้าบ้านไอ้เฮงก็ได้ไปเจอเหมือนกันนะ
อ่าครับผมครับ
พี่ก็ไปรู้จักหน้าบ้านไอ้เฮงอยู่
ครับผมครับผม
นานไหมเนี่ย
ครับ
เรียกเฮงออกมาก็ได้
พี่เฮงยังไม่ตื่นเลยครับต้องไปปลุกผม
พี่พี่ อ้าวแล้วปล่อยเฮงอาบน้ำ
ตอนแรกเขาบอกผมว่าเขาจะอาบน้ำแต่ตอนนี้น่าจะนอนแล้ว
อ่ะไอ้เหี้ยแล้วจะไปเจอมันยังไง
เดี๋ยวผมโทรไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปลุกเขาก่อนแล้วเดี๋ยวผมโทรไป
เออเองดูปู่เฮงแล้วเดี๋ยวคุยกับพี่ได้เองอ่ะ
ครับครับครับ
อ้าวไม่รู้จักแล้วสั่งแล้วมันมาล่อซื้อไอ้เฟียสเอ้ยล่อซื้อไอ้เฟิร์สได้ไงพี่
ทางตัวทางด้านนั้นก็มามา ก็มันเคยซื้อหลายคนนะ ตัวไม่ต้องถามไอ้เฟิร์สให้มันพูดความจริง ให้มันพูดความจริงเนี่ยมันพูดบอกไม่รู้คนไม่รู้จักมันจะไปซื้อได้ยังไงบ้า ของตั้งสิบโล
อ้าวแล้วแล้ว แล้วพี่
ของ
งงไม่หมายเลยว่ะแล้วพี่ให้ให้มันล่อพี่จับมันก่อนหรือยังไงทำไมพี่แล้วพี่ไม่รู้ชื่อมันเหรอก่อนจะจะจะล่อไอ้เฟิร์สได้อะ
มันมาส่ง ไม่รู้พี่ไม่รู้เขามาจากพื้นที่อื่นแล้วภาษามันเป็นลูกพี่เก่าเราก็บอกว่าเอาตรงนั้นพี่ยังไม่รู้จักมันเลย
อ๋อ
คนล่อคนอะไรพี่ไม่รู้จักมัน ทีนี้เขาประสานมาว่าเขากลัวมันไหนบอกว่าเรื่องมันจะต้องจบไปแล้ว
แต่แต่ไอไอไออ้วนอ่ะพี่ไออ้วน ไออ้วนมีเส้นสีแดงอ่ะที่เป็นหมาไอที่เป็นเป็นสายตำรวจอ่ะมันบอกว่าคนชื่อเต้เว็บขาวเป็นคนจี้ไม่ใช่เหรอพี่
ชื่ออะไรนะ
เต้อะ
ไอ้คนที่พาไปขับพาไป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 ล่อเหรอชื่อเต้เหรอ
อ่า
แต่นั้นพี่ไม่รู้จักมันไม่ใช่คนที่นี่ไม่ใช่คนแถวนี้
แล้วคือเขาเคลียร์ตอนนี้เคลียร์ตอนนี้พี่จะเคลียร์อะไรพี่คือผมไม่เข้าใจเหมือนผมงงนะเนี่ยโทรมาคือว่าจะให้น้องมัน
คือลูกพี่เก่าพี่นี่แหละ
ยุติอะยุติการ
เขาว่าเขาถามว่าเออมันจบยังไงเขาบอกทำไมมันถึงมีปัญหาไหนบอกว่าคุยกันแล้วแล้วมันไม่มีปัญหาเข้าใจไหมล่ะ
คือน้องมันโดนซ้อมไงพี่
เขาบอกว่าคุยกันแล้วมันมันมันติดใจตรงไหน
น้องมันโดนซ้อมไงพี่
เขาถาม ไอ้ซ้อมเนี่ยไม่ได้ซ้อมเนี่ยถ้าจับไปตอนจับพี่เห็นอยู่พี่จะบอกให้ พี่ตอนจับพี่เห็นอยู่มันก็เป็นการจับอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็งงกับน้องเหมือนกันแต่ผมลองคุยกับน้องก่อนได้ไหมว่าน้องคือติดใจเรื่องอะไรแล้วติดใจ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่มันอยู่กับเองหรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่มันไม่อยู่ผมผมก็ผมก็ คือรู้จักมันอะไรอย่างเงี้ยแหละพี่
เออเมื่อคืนเพราะพี่เป็นคนพามันเข้าไปเองพาเข้าไปสืบหนึ่งเองพี่จะบอกให้ เขาเรียกไปรับตัวว่ามันจะไปต่อแล้วคือว่าเขาปล่อยไปแล้วล่ะแต่ถ้ามึงจะไปต่อคือมันพูดว่าเออถ้าต่อแล้วผมได้ได้ยอดเงี้ยผมเอา มันพูดอย่างนี้ไปต่อแต่ไปต่อที่อื่นนะหมายถึงว่ามันไม่ได้มายุ่งกับคนแถวบ้านอะไรบ่อยไอ้คนแบบไม่ค่อยสนิทมันพูดมาอย่างนี้นะพี่ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่หาวิธีให้พี่ก็เลยไปส่งให้ที่สืบหนึ่งหมายถึงว่าเขาไม่ได้จับอะนะแค่แค่คุยเฉยว่านัดว่าเออ
ครับครับ
เดี๋ยวมึงจะช่วยงานก็จบก็กลับบ้านพี่ก็ยังคงเป็นคนขับรถมาส่งมันเองเลย
ครับ
พี่เป็นคนพาเขาไปก็ยังขับรถมาส่งมันเองบอกเออไปแยกไปถ้ามึงทำได้มึงเดี๋ยวก็ตกลงราคาค่างวดอะไรกับเขาไปพูดไว้อย่างนี้นะว่าเออค่าแรงว่ามึงต้องการเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แต่ว่าทางนู้นเขายังไม่ได้รับปากว่าจะให้มันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เพราะว่าก็ยังไม่เคยได้ทำงานกันก็แค่เป็นคำพูดกันเฉยๆเมื่อคืนมันก็ยังพี่ยังมีเบอร์มันมันก็ยังโทรมาปรึกษาคุยกับพี่บอกเอาแล้วกันแล้วแต่มึงจะ
อ่าครับ พี่แล้วใครเป็นคนคุยผมพี่ตอนที่บอกว่าไอ้นี่เฮงเหรอมึงไม่รู้หรอกกูเป็นใคร เดี๋ยวมึงเอาเงินมาอย่างเดียวพอนี่คือใครพี่
เออ
ที่คุยกับผม
อันนั้นพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้คุย
คือพูดจาห้าวหาญมาก
ถ้าพี่คุยพี่ถ้าพี่คุยเองก็รู้แหมถ้าเป็นพี่ก็เองกับพี่ก็คุยกันง่ายอยู่แล้ว
ครับครับผมเข้าใจอยู่พี่พี่ผมนี่
เรารู้จักกันอยู่แหมคุยกันง่ายอยู่แล้ว
คุยกันรู้เรื่องแล้ว ผมไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วอะพี่
เดี๋ยวโทรไอ้นี่แล้วกัน เอง เอ่อเองโทรเองโทรเรียกไอ้นั่นมันออกมาไปหน้าบ้านเองก็ได้เดี๋ยวพี่ขี่รถไปแล้วไปคุยกันว่ามันจะสรุปเอายังไง
ต้องรอมันเย็นหน่อยอะพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ถ้าถ้าเย็นถ้าเย็นอะผมจัดการให้ได้อยู่พี่แต่ตอนนี้มันไม่อยู่ผมไง
เพราะว่าเขาให้พี่มาเคลียร์ อ๋อเข้าใจก็รู้แล้วล่ะมันอยู่ที่นั่นแหละเองอยู่คนละที่กับมันนึกว่ามันอยู่ด้วยกันเพราะว่าเห็นว่ามันโทรมาแล้วทางนู้นเขาว่าทำไมมันถึงไม่จบไหนบอกว่าคุยกันง่ายไม่มีปัญหาอะไรเข้าใจปะล่ะ
ใช่ใช่ครับ อ่าครับแต่ผมถามมันเนี่ยว่าที่ไม่จบที่ไม่จบคาใจเพราะเรื่องอะไรอะไรยังไง
เขาก็เลย เขาก็เลยประสานมาเออมันขัดข้องใจเรื่องอะไรมันยังไงได้หาแล้วมันก็รับปากไว้แล้วพี่ก็ค้ำประกันไว้ว่าโอเคนี่เดี๋ยวมันมาช่วยงาน
ครับ
ชุดสืบหนึ่งกูก็ตายไปด้วยเลยทีนี้บอกอ่าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาเล่นอะไรกันเนี่ย
ครับครับ
เล่นซะกูหงายท้องไปด้วยอีกแต่ว่าเขาไม่ได้ติดใจหรอกถ้ามันไม่ช่วยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเขาไม่ได้
ครับ
เขาไม่ได้เขาแค่มานั่งคุยกันเฉยๆคือเด็กมันบอกว่าผมก็อยากได้คืนมาพูดอย่างนี้
ครับ
เขาบอกอ่าเดี๋ยวกูหาวิธีให้แต่ว่ามึงก็รู้นะเพื่อนฝูงไม่ต้องไปเอามึงไปเอาคนที่มันไม่รู้จักมันก็บอกได้ได้พี่ผมไอ้พวกไม่สนิทผมรู้อยู่แล้วมันก็พูดอย่างนี้นะ
ครับ
พี่ก็เลยพาเข้าไปพูด ก็แค่นั้นนะพอจบแล้วมันก็โทรมาหาพี่บอกพี่เนี่ยเดี๋ยวมันเอ่ออะไรจะไปอะไร บอกอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยไหนมึงว่ามึงจบกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใจคนเคลียร์กลางไง
อ่าครับครับ
เราก็คนพูดเราก็คนพูดแล้วมันจะเสียคนไงคือถ้าขัดข้องหรือมึงจะเอายังไงเราจะได้จัดแจงเอาคำพูดไปบอกเอาโอเคมันต้องการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ถูกไหมล่ะ มันจะได้จบจบกันไปเพราะทางนู้นเขาก็โมโหว่าเอออะไรวะไหนมึงพูดดีๆแต่ไอ้ซ้อมอ่ะมันไม่มีหรอกซ้อมอ่ะแต่ระหว่างจับอ่ะพี่ยืนพี่เห็นอยู่ไม่มันก็เรื่องการจับกุมธรรมดาเองเข้าใจป่ะ
ครับ
มันก็มีดิ้นจุดกระชากมันก็จะหนีมันกันแหละทรงมันทรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าไปถึงนู่นอะซ้อมไม่ได้ซ้อมแน่นอนถามมันได้ให้มันพูดความจริง แต่ไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรนั่นนะ พี่ไม่ได้เป็นคนไปคุยอะไรกับมันอะไรพวกนี้ครับพี่ต่อให้ว่าเออมึงต่อได้อย่างนี้อย่างนี้เรื่องก็จบเขาก็โอเคถ้ามึงต่อได้มันไกลเขาไม่ไป
อ๋อครับ
ไกลมากอะบอกอ่ะถ้าต่อทางนี้ปุ๊บแล้วคือเด็กมันอยากได้คืนนึกออกปะ
ครับ
แต่มันแบบว่าไอ้พี่ แหมอยากมีรายได้
พี่ของของ ของของที่คืนมา
ว่า
ไม่ครบนะพี่